สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะเพื่อนสมาชิก องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเป็นหนึ่งเดียวที่ พ่อใหญ่มหามีนะองค์นี้ อกกระบอกนี้มี องค์นี้เป็นองค์ครู ของพ่อใหญ่มหานะครับ แล้วก็มีขี้เถ้า ขี้ธูป จากพระอุโบสถวัดระฆัง มาเป็นมวลสารหลักนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ ถือว่าเป็น องค์ที่ คลาสสิกอีกองค์หนึ่งนะเพื่อนสมาชิก องค์นี้นะครับ มีขี้เถ้าขี้ธูปจากพระอุโบสถวัดระฆัง เป็นมวลสาร ผสมหลักนะ เราจะดูพระอุระเนี่ย เรียกว่าอกกระบอกเหมือนบ้องไม้ไผ่นะถ้าเราดู เรานึกภาพ จินตนาการแบบนั้นนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย แล้วก็ พระพักนี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนหวาย ผ่าซีกเล็กน้อยนะด้านบน เรียวงามเอียงมาทางด้านซ้ายเราฝ่าองค์พระนะ เกศ พระพักนี้ก็จะเหมือน เมล็ดพริกไทย เอียงเล็กน้อยนะ ซุ้มระฆังนี่ดูดีๆมีโยนะโยไปทางด้านขวามือเราหรือว่าซ้ายองค์พระนะนี่ แล้วก็จะมีเส้น ขอบกระจก อันนี้ถ้าพวกเล่นพิมพ์ก็ถูกพิมพ์นะเนี่ย ขอบกระจกนี่จะไม่มีเอียงซ้ายหรือเอียงขวา ตรงอย่างเดียวขึ้นไปที่มุมพระด้านบนนะ นี่เราจะเห็นซุ้มระฆังด้านบนเนี่ยม้วน นะ ม้วนหดเข้าไปด้านในเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ มีการม้วนแล้วก็มีการหดเข้าไปด้านใน ด้านข้าง เนี่ยเป็นการปาด ด้านข้างนี่นะปาดจากด้านหน้านี่คือด้านหน้าพระนะ เนี่ยปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะ นี่ด้านหลัง เราจะเห็นรอยไหมครับนี่รอยปูไตนะ เนี่ยรอยปูไต องค์นี้คลาสสิกมากนะสวยงาม รอยปูไตเลือนลางบางๆเบาๆทั่ว ด้านหลังองค์พระเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ อันนี้ก็เป็น เห็นด้วยนะเนี่ยเลือนลางบางๆเบาๆเรามองดูเนี่ยคือ เป็นบ่อน้ำตานะลึก เป็นการยุบ ของมวลสารเห็นไหมยุบลงไปเป็นโพรงด้านในเลยนะ ด้านข้างก็ปริแยกนะเพื่อนสมาชิกดูนะครับนี่ ด้านข้างปรินะองค์เนี้ย ขอบข้างนี่ปริ เนี่ยขอบข้างปริทั้งสี่มุมเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เพื่อนสมาชิกเห็นขอบข้างไหมครับเป็นการปาด เนี่ยปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดอย่างนี้นะครับ เนี่ยก้อนมวลสารเราจะเห็น เนี่ยมีการโยนะ ก้อนมวลสารนี่โย หลุดลู่ไปตามการปาดอย่างนี้นะ ปาดไปอย่างนี้ สวยงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ก้อนมวลสารก้อนนี้นะ โอ้โหดูแล้วคลาสสิกนะดูมิติไหนก็งามนะองค์นี้ วรรณะจะออกเหมือน ขี้ธูป หรือว่าขี้เถ้า ขี้ธูปขี้เถ้าใน พระอุโบสถเลยนะองค์นี้เดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆขยาย10 เท่าไปด้วยกันนะเพื่อนสมาชิก เวลาเราดูเราก็พิจารณานะ พิจารณา โดยแยบคายนะเพื่อนสมาชิก เรายังไม่เชื่อถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เห็นเนื้อด้านในนะ เพื่อนสมาชิกเวลาเราดูพระสมเด็จเนี่ยเราอย่าไป จำภาพ ของ เซียนพระใน โซเชียลนะ ของเซียนพระดังๆในโซเชียลก็จะอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> เอาง่ายๆอย่างนี้นะเรามาดูของชาวบ้าน ตามตำราเยอะๆนะ แล้วเราก็ศึกษาเยอะแยะอ่านตำรามากๆเนี่ยเราจะ มีองค์ความรู้ เราสามารถแยกแยะได้นะเพื่อนสมาชิก เนี่ยอันดับแรกๆเราก็จะมาดูซุ้มระฆังก่อนเห็นไหมในการม้วนหดเหี่ยวนะเพื่อนสมาชิกได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ ยุบ ยุบย่นย่อนะ มีรอยปริมีรอยแตกมีรอยยุบมีรอยแยกนะเพื่อนสมาชิก เอาตามนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับหดเหี่ยวไหม หดเหี่ยวไหมครับเนี่ย การหดการเหี่ยว เพื่อนสมาชิกดูซุ้มระฆังเขานะ เนี่ยม้วนหดเหี่ยว พิมพ์ใหญ่อกกระบอกองค์เนี้ยพ่อใหญ่มหาถือว่าเป็นองค์ครูเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูซุ้มระฆังก่อนนะเนี่ยดูซุ้มระฆัง ไล่ลงมาตั้งแต่ด้านบนลงมาข้างล่างนะก็จะม้วนหดเหี่ยว อย่างนี้นะ เราดูภาพรวมองค์พระอย่างนี้นะ ม้วนหดเหี่ยว ดูอีกข้างนะ ลักษณะม้วนเข้าไปด้านในเห็นไหมนี่ เนื้อพระนี่ม้วนเข้าไปด้านในแล้วก็มาดูด้านข้างอีกเห็นไหม ด้านข้างด้านในขององค์พระเนี่ย จากบนลงล่างเห็นไหมเพื่อนสมาชิกดูซุ้มระฆังก่อนนะครับ เขาก็จะไหลลงมา เพื่อนสมาชิกดูภาพรวมสีขี้ธูป ขี้ธูปขี้เถ้าในถางธูปเนี่ย ลักษณะสีอย่างนี้เลยนะ ขี้ธูปนะ แล้วก็มาดูพระพักตร์เห็นไหมเพื่อนสมาชิกพระพักตร์เนี่ย ซีกเดียวเห็นซีกเดียวเหมือนเมล็ดพริกไทยนะ เนี่ยดูพระพักตร์ เนื้อนี่ย่นหดเหี่ยวเยอะเลยนะเหี่ยวเยอะเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนื้อเหี่ยวนี่แหละ เราก็จะเห็นลักษณะเกศนี้สะบัดไปทางด้านซ้ายเราฝ่าองค์พระเห็นไหมเกศสะบัดเกศก็หลุดไปบ้างแล้วนะ เนี่ย เราก็จะเห็น พระอุระช่องรักแร้เนี่ย ลึกนะ ลึกแล้วก็ชัด ลึกชัดคม เพื่อนสมาชิกเห็นปลายพระบาทนะ เวลา ครูบาอาจารย์บางท่านสังเกตนะจุดจ่ายตังเขาเนี่ยก็จะวัดอย่างนี้เลยนะ เอาไม้วัดเลยนะอย่างนี้นะ ถ้าปลายพระบาทเนี่ย ตรงกับข้อศอกแขนตรงนี้นะ ก็จะได้ balance กันนะ จุดจ่ายตังเลยนะ แล้วก็ลักษณะเนี่ยฝ่ามือ เนี่ยฝ่ามือวางประกบลงอย่างนี้นะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่วางประกบลง เห็นชัดเลย เนื้อด้านใน มีรอยร้าวรอยปริบางๆเบาๆนะ ดูฐานแต่ละฐานนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูใต้ฐานอย่างนี้เขานะ ก็จะ หดนะหดเหี่ยวนะดูเนื้อหดเนื้อเหี่ยวเป็นยังไง เนี่ยเพื่อนสมาชิกท่านนึกภาพไม่ออกดูลักษณะเนื้อหดนะเนื้อหดเนื้อเหี่ยวนะนี่ เนี่ยเขาหดเข้าไปเนี่ยหดแล้วก็เหี่ยวเข้าไป เนื้อหดเนื้อเหี่ยวเห็นไหมนี่ เหมือนหนังคนแก่เพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับเนื้อหด เนี่ยเนื้อหดเนื้อเหี่ยวเข้าไปข้างในเป็นอย่างนี้นะ <coughs> เนี่ยเนื้อหดเนื้อเหี่ยวเข้าไป เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วเราดูด้านหลังนะ เนี่ยดูด้านหลัง เราจะเห็นเม็ดแดงเห็นไหมครับนี่เม็ดแดง พระซุ้มกอกำแพงนะครับเราดูใกล้ๆนี่อีกครั้งหนึ่งนะ ดูด้านหลัง ดูเนื้อดูผิวเขานะครับ เห็นไหมเม็ดแดง แต่ละองค์นี่ไม่มากหรอกครับเม็ดแดงพระในยุคปลายเนี่ยมีเม็ดสองเม็ดเห็นก็สุดยอดแล้ว ส่วนมากพระในยุคปลายนี่จะแก่มวลสารจะแก่ปูนเปลือกหอยนะ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำไม่ค่อยเจอแล้วนะในพระยุคปลาย ถ้าเราเจอเม็ดสองเม็ดก็ถือว่าแบบโอ้โหโชคดีมากๆนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูด้านหลังเขานะ สีก็จะออกเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้วนะสีวันนะออกอย่างนี้นะ อันนี้เราจะเห็นบ่อน้ำตา เป็นบ่อยุบลงไปด้านใน ขอบเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเห็นขอบก็จะคมอย่างนี้เลยนะ เวลาเนื้อพระสมเด็จยุบลงไปเนี่ยขอบก็จะคม ขอบหลุมจะคม คลาสสิกมากนะ นี่เราก็จะเห็น เนี่ยเราก็จะเห็น มวลสาร เราก็จะเห็นมวลสารคราบ มวลสาร คราบน้ำมันตังอิ้ว เนี่ยคราบผงแป้งโรยพิมพ์ เนี่ยคราบผงแป้งโรยพิมพ์ ก็จะเยอะ ความงามเป็นธรรมชาติเพื่อนสมาชิกดูสิครับดู คราบผงแป้งโรยพิมพ์นะ ก็จะเห็นรอยปูไตเห็นไหมครับนี่รอยปูไต เนื้อพระ สมเด็จแท้เนี่ยเราต้องดูความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิก ความเป็นธรรมชาติความเก่า มวลสารแล้วก็พิมพ์4จุด4อย่างที่พ่อเอกมาหาดู อันนี้คือด้านหลังนะเรามาดูด้านข้าง ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราก็จะเห็นเม็ดแดงอยู่นะครับนี่เม็ดแดงยังมีปรากฏให้เห็นอยู่นะ เม็ดแดงพระสมกอกำแพง ดูความงามที่เป็นธรรมชาติ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างของพระสมเด็จ เห็นไหมครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับดูด้านข้างอีกมุม เราก็จะเห็นเป็น เห็นไหมครับนี่ เม็ดพระธาตุนะครับ มีรอยปริ มีรอยปริมีรอยแตก เนี่ยเม็ดดำเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดดำเม็ดแดง เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เห็นเม็ดแดงไหมครับเนี่ย เม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดดำ นี่คราบน้ำมันตังอิวดูองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเราเห็นบ่อน้ำตานะครับนี่ เรียกว่าบ่อน้ำตา คราบน้ำมันตังอิว เพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ยดูคราบน้ำมันตังอิวนี่สวยงามนะ สวยงาม พิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะเรามาดูพระอุระท่านเห็นไหมครับพระอุระนี่พึงผายนะ เนี่ยดูแล้วฉ่ำนวล เนี่ย เม็ดแดง ดู ซอกรักแร้ท่านนะคมลึกนะ ดูแขนเนี่ยมีร่องรอยมีรอยปิมีรอยแตก ชายจีวรเป็นการจดนะเพื่อนสมาชิกนี่ ชายจีวรจดที่ข้อศอกเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่รอย ม้วนหดเหี่ยว เนื้อพระเหี่ยว แตก ล้าวลานเนี่ยไหมล้าวลาน ล้าว ยุบ หด เหี่ยวนี่ เนื้อยุบเนื้อหดเห็นไหมตาม ซอกตามหลืบเห็นไหม เนื้อเหี่ยวเนี่ยตามซอกตามหลืบ เนื้อเหี่ยว เหี่ยวแล้วก็หดนะนี่เนื้อหด เนื้อเหี่ยวเนื้อหดหดเข้าม้วนเข้า เนื้อหดเนื้อเหี่ยว เพื่อนสมาชิกดูหลุมเห็นไหมครับหลุมมวลสาร ยุบลงไปด้านในเนี่ยขอก็จะคมอย่างนี้เลยนะ เป็นพิมพ์ใหญ่โอกบอกเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะองค์นี้ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิก มวลสารก็ยุบลงไปขอก็จะคม เนี่ย คมทุกหลุมเลยนะขอบเขาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิก มวลสารยุบลงไปเนี่ยขอบก็จะคม คมอย่างนี้เลยนะ เนี่ยเนื้อจะหดหดเหี่ยวนะ เนื้อก็จะหดเข้าไป ม้วนเข้าไปด้านใน ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ